สวัสดีครับ คุณทราบหรือไม่ครับว่าร่างกายของคนเราซ่อมแซมตัวเองได้ เจ็บป่วยก็ไม่ต้องหาหมอ ร่างกายสามารถที่จะดูแลรักษาตัวเองได้ ถ้ารู้จักวิธี สวัสดีครับ ผมอาจารย์วณิช ธีระวณิชกุล วันนี้ผมจะมาสอนวิชา หยั่งเซิน แข็งแรงถึงวันสุดท้าย ไม่เจ็บไม่ป่วย ทรมานอยู่บนเตียง วันนี้จะสอนวิชาเพิ่มเติมจาก วิชาที่สอนไป วันก่อน เป็นวิชาที่เกี่ยวกับ จุดควบคุมพลังในตัวเราให้พลังมันวิ่ง เพื่อรักษาโรค หยุมหยิมต่างๆในตัวเรา วันนี้เราจะพูดถึงจุดที่ ดูแลเราตอนที่เรา ปวดหัว คนเรา ปวดหัวด้วยสาเหตุเยอะแยะ เพราะฉะนั้นการแก้ก็ต้องแก้ เหตุเยอะแยะเช่นเดียวกัน จึงไม่มีจุดสำเร็จว่ากดจุดนี้เราจะหายการปวดหัวทุกเรื่อง เป็นไปไม่ได้ ปวดหัวเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ ปวดหัวเกิดจากงานเครียด ปวดหัวเกิดจากทะเลาะกับใคร ปวดหัวเกิดจากอะไรหลายๆอย่าง เกิดจากอาหาร เกิดจากหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นสาเหตุมีเยอะ ถ้าเราจะแก้เราต้องแก้หลายๆสาเหตุ จึงจะได้ผล จุดแรกที่จะดูแลการปวดหัว อยู่ที่หว่างคิ้วของเรา จุดนี้ชื่อจุดอินถัง ถ้าเราคึงเขาบ่อยๆ เส้นพลัง จะวิ่งขึ้นหัวไป ทำให้สาเหตุแห่งการปวดหัวจะถูกคลายไป จุดต่อมาลากขึ้นไป อยู่บนกลางกระหม่อม จุดนี้ชื่อไปหุ้ย ถ้าจะหาจุดให้ แน่ชัดตรงๆ ลากจากปลายหู ขึ้นไป แล้วแบ่งหน้า ไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง เรียกว่าจุด ไปหุ้ย จุดนี้ ควบคุม การทำงานของสมอง ปวดหัวก็คือการทำงานผิดเพี้ยนของสมองจุดหนึ่ง และ สมุนหรือว่ารอบๆของจุดไปหุ้ย ห่างออกไปข้างละ ประมาณครึ่งนิ้ว สี่ทิศ หนึ่งหน้า สองหลัง สามข้างขวา สี่ข้างซ้าย สี่จุด เมื่อกี้ไปหุ้ย วิธีคึงมันใช้นิ้วกลาง นิ้วกลางแต่นิ้วชี้กับนิ้วนางก็ร่วมด้วยแต่ให้นิ้วกลางเคาะที่จุดไปหุ้ย ส่วนสี่จุดข้างๆเรียกว่าซื่อเสินชงเคาะ ช่วยกัน ทำให้การปวดหัวคลายลงสี่จุดข้างๆไปหุ้ย ถ้าเคาะให้เด็กๆสม่ำเสมอเด็กคนนั้นจะฉลาดมากเพราะสี่จุดนี้คือซื่อเสินชง ซื่อแปลว่าสี่ เสินคือ จิตวิญญาณชงคือชงหมิงคือฉลาด จิตวิญญาณคุณฉลาดนั่นหมายว่าเด็กคนนี้ จีเนียสไม่ใช่ฉลาดธรรมดา เพราะฉะนั้นเคาะ ช่วยเด็ก ส่วนผู้ใหญ่เคาะหรือจะเอานี่ก็ได้แก้ปวดหัวนี่อีกจุดหนึ่ง แล้วต่อไปคือจุด ปลายหางคิ้ว และปลายหางตาซึ่งอยู่ตรงกลาง รอยบุ๋มห่างจากปลายนี้เข้าไปประมาณหนึ่งนิ้ว จะเป็นรอยบุ๋มของเราจุดนี้เรารู้จักดี บางทีเราปวดหัวเราก็คลึงมัน จุดนี้ชื่อจุดไท่หยาง ถ้าจุดต่างๆเหล่านี้ทำงานร่วมกัน เกือบจะเรียกว่าสลายการปวดหัวออกไปเกือบหมดจุดต่อมา จุดนี้จะอยู่ปลายของหัวกะโหลกเรา ที่ปลาย ปลายผม ห่างจากเส้นกลางออกไปประมาณ นิ้วเศษ จุดนี้ใช้นิ้วหัวแม่มือคลึง จุดนี้ชื่ออี้เฟิงทำให้การปวดหัวคลาย เห็นไหมมีหลายจุดของสมองที่ทำให้คลายได้และเมื่อพูดถึงสมองโอเคเสร็จแล้วเรามาพูดถึงใบหน้า เมื่อกี้พูดถึงอินถังอินถังจะสัมพันธ์กับจุดหญิงเซียง จุดหญิงเซียงอยู่ที่ฐานของจมูกถ้าเราดูที่ปีกจมูก ตรงกลางของปีกจมูกตรงกลางนะ คลึงมันใช้นิ้วชี้คลึง คลึงเสร็จแล้วถ่ายขึ้นไป ที่สันจมูก จะทำให้การรับกลิ่นของคุณดีขึ้น และ ป้องกัน ภูมิแพ้ให้คุณ คนที่มีความมีภูมิแพ้เจออะไรก็ฮัดชิวบ่อยๆเพราะว่าสิ่งนั้นก่อกวนเราและภูมิเราสู้กับเขาภูมิเราแพ้เขาทุกทีเราถึงเรียกว่าภูมิแพ้ จึงส่ออาการคัดจมูกบ้างฮัดชิวบ้างน้ำมูกไหลบ้างภูมิแพ้นี่ทรมานจิตใจทรมานร่างกายกระตุ้นมันบ่อยๆ เพราะจุดนี้มันดูแลพลัง สายนี้อยู่และ ถ้าเผื่อคนนั้น เป็นภูมิแพ้ไม่พอยังเป็นไซนัส อยู่ในโพรงจมูกปวดมากเหม็น ไซนัสจะเหม็น โอ้เหม็นมาก นะ และปวดและเหม็นโอ้ทรมานไปหาหมอกินยาก็หลายตลับ ให้นวดจุดหญิงเซียงขึ้นไปสันจมูกแล้วก็เลยขึ้นไปถึง ยิ่นถังแล้วก็เนื่อลงมา ยาวๆอย่างนี้แหละ ทำบ่อยๆ ทำจนมันคล่องเร่งหน่อยเราจะเห็นว่าไซนัสหืม หืม ไม่ต้องกินยาจะค่อยๆดีขึ้น ผมใช้คำว่าค่อยๆดีขึ้น โรคภัยไข้เจ็บมีค่อยๆลงแย่ลง และเวลาจะฟื้นมาก็ค่อยๆดีขึ้นไม่มีทีเดียวหาย และก็ไม่มีทีเดียวแย่ เพราะฉะนั้นให้ดูตรงนี้ต่อไปตา ถ้ามาถึงตาจุดที่ดูแลตา มีอยู่ทั่วเอาจุดที่ใหญ่ๆจริงๆอยู่ที่หางตา วิธีขึงใช้นิ้วนี้จุดนี้ชื่อจิงหมิง คุณขึงบ่อยๆบ่อยๆแล้วอีกหน่อยคุณจะเห็นว่าอือขอให้มีความรู้สึกอือแค่นั้นเองก็พอใจแล้วว่าคุณรู้สึกดีเลขจุดหนึ่งอยู่ที่หางตา ชื่อถงเจอเหลียว รอยบุ๋มที่หางตาก็ขึงมันเวลาขึงไม่ต้องออกแรงนะ กระตุ้นมันให้ตื่นให้ตื่นทำนองนี้ นี่คือตาจมูกตาหูอยู่ตรงนี้สองจุด ทิงกงทิงหุ้ย แล้วก็ข้างหลังใบหูอี้ฟงวิธีขึง ให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง คีบใบหูแล้วก็ขึงขึ้นลงจะครบสามจุดเลย ถูจนร้อน ถูมันทั้งวันทั้งคืนก็ได้และอีกหน่อยจะใครพูดอะไรก็ได้ยินคนที่บอกว่าหูอื้อว่ะ เออหูชักไม่ค่อยดีวะอายุมากแล้วฟังไม่ค่อยชัดเพราะมันเสื่อมไปแล้วคึงให้มันตื่นให้มันแข็งแรงขึ้นมาเราก็จะฟังชัดขึ้นและเนื่องจากไตพลังไตวิ่งไปที่หูด้วยคนที่อยากให้ไตแข็งแรงก็คึงที่หูได้ หรือคึงที่ไตก็ทำให้หูดีขึ้น มันสัมพันธ์กันตับนี้จะสัมพันธ์กับตาคุณเหมือนกันถ้าตับดี ตาคุณก็ดีเขาก็จะเชื่อมกันเหมือนกันนะแต่เชื่อมโดยตรงเพราะพลังตับมันจะส่งให้แก่ตาแล้วพลังตับนี่ เนื่องจากว่า ตับเราจริงๆแล้วฤทธิ์เดชเยอะเวลาเขาส่งพลังนี้เขาส่งให้เต็มๆทำให้เราได้ความแข็งแรงเกิดขึ้นแก่อวัยวะที่ถูกส่งดีขึ้นต่อไปเราจะพูดถึงคอหอยจะเป็นรอยบุ๋มอยู่ระหว่างไหปลาร้าสองข้าง มาถึงจุดตรงกลางคอหอยวิธีกระตุ้นให้ใช้นิ้วกลาง อย่ากดแรง แค่กระตุ้นให้เขารู้สึก คึง คึงขึ้นลงก็ได้หรือจะคึงนวดขึ้นได้ จุดนี้จะมีเส้นพลังของปอดผ่านและมันผ่านไปที่จมูกเวลาเราไอก็คือ มีปัญหาที่หลอดลมปอดมันส่งพลังมันต้องผ่านหลอดลมมีปัญหาที่หลอดลม เราจะไอให้คึงที่จุดนี้จุดนี้ชื่อเทียนถูคึงบ่อยๆคึงบ่อยๆจะเห็นว่าเสมหะต่างๆก็น้อยลงเสมหะที่เกิดจากคอนะก็จะน้อยลงคนไหนที่ชอบเดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็เจ็บคอเดี๋ยวก็ไอ จะก็ค่อยๆค่อยๆหายไป จุดนี้ดูแลไอโดยตรงเหมือนกันดูแล ระบบหายใจของเราถ้าไล่ไปเรื่อยๆนะลงมาจากคอลงมา กลางอกกลางอกจุดนี้ชื่อฐานจงจุดนี้ หาตรงไหนมันอยู่กลางอกโดยตรงอยู่ที่ ตรงกับหัวนมของเราราวนมของเราตรงกลางอกวิธีนวดจุดนี้ใช้นิ้วหัวนิ้วกลาง เคาะมันแล้วนิ้วชี้กับนิ้วนางให้ช่วยด้วยแต่นิ้วกลางให้เคาะที่จุด บางคนอาจจะใช้สองก็ได้แล้วแต่ จุดนี้เป็นจุดที่พลังของปอดถ้าคุณเคาะบ่อยๆปอดคุณจะแข็งแรงถ้าคุณบอกไม่กลัวโควิดคุณก็ลองเคาะมันเรื่อยๆ จนกระทั่ง คุณรับรู้มันและคุณเก่งคุณจะเห็นว่าการหายใจของคุณก็คล่อง อะไรก็ดีจุดนี้จะมีสองพลังมามาอยู่เกี่ยวข้องกันนะ พลังปอดและพลังหัวใจ เพราะฉะนั้นคุณอยากให้หัวใจแข็งแรงคุณก็เคาะจุดนี้ช่วยด้วย เห็นไหมในร่างกายแต่ละจุดเนื่องจากพลังมันวิ่งไปทั่ว แล้วบางเส้นมันมีจุดทับอยู่สองเส้นแล้วก็คึงขวดมัน นะ ฐานจง ลงมาก็กระเพาะจงหวัง นะแล้วก็ลงมาสะเดอคือเสินเชี่ย ลงมาตันเถียนแล้วข้างหลังคือมิ่งเหมือนประตูชีวิต แล้วก็จุดเส้นซูคือไต มีทั่วทั่ว เกือบจะทั่วทั่วนะโอเคเราจะมาพูดถึงว่าจุดต่างๆเหล่านี้บางจุดแก้ไขโรคภัยไข้เจ็บอะไรให้เรา เช่น คุณไป นั่งรถนั่งเรือ แล้วเมา จะอ้วกเมารถเมาเรือเออยาดมอะไรพวกนี้ คุณนวดจุดเนยกวนนวดกด ปล่อย กดปล่อยแล้วนวดมันไปเรื่อยๆสองข้างเลยคุณนวดไปเรื่อยๆ ประเดี๋ยวการเมารถเมาเรือก็จะดีขึ้น ไม่ต้อง ไปกินยาไม่ต้องอะไรเพราะว่าเมื่อ หัวใจมันแข็งแรง มันส่งพลังไปให้เราตื่นตัวหมด มันก็โอเคดีขึ้นนวด กินอาหาร โอ้โหกินเยอะไป โอ้ย ท้องอืดเว้ยไม่ย่อยเว้ยท้องอืดท้องเฟ้อทำท่าจะท้องเสียทำท่าจะปวดท้อง นวดจุดจงวัน จุดกระเพาะ สะดือเราขึ้นมาห้านิ้ว จุดกระเพาะ คลึงไป คลึงจนหาย คลึงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหาย เพราะว่าเมื่อพลังกระเพาะมา กระเพาะมันตื่นตัว พอมันตื่นตัวปั๊บ อ้าว ตรงนี้ผิดปกตินี่ ซ่อม ซ่อม สุดท้ายมันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น จนหาย เป็นหวัด เป็นหวัดมันมีหลายจุด ถ้าเป็นหวัดไอก็เทียนถู นะ เป็นหวัดไอ นะ จุดนี้ ก็ทำให้ หัวใจแข็งแกร่ง หัวใจแข็งแกร่ง เลือดลมก็สูบฉีดไปเลี้ยง โอเค แน่นอนมันต้องเลี้ยงมาที่แถวคอเรา ก็ทำให้แก้ไขหวัดได้ แล้วจุดฝ่าเท้าอีกจุดหนึ่งที่เกี่ยวกับไต ก็จะส่งพลังขึ้นไป ก็แก้ไขหวัดให้ได้ แล้วจุดหญิงเซียง คลึงไป ก็ทำให้พลัง ที่มาดูแลคัดจมูกก็ค่อยๆหายไป หวัดมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น หลายๆโรคที่จะต้องอาศัยหลายๆจุดแก้ไข วันนี้เราจะจบเพียงแค่นี้ และถ้าหากว่า ฟังดูแล้วชอบใจ อยากจะเรียนรู้ จุดต่างๆเพิ่มเติม เพื่อให้รอบรู้การรักษาตัวเองโดยผ่านจุด สามารถที่จะติดตามได้ในบทต่อๆไป วันนี้ถ้าใครชอบก็กรุณากดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แก่วิชาหยั่งเซิน แข็งแรงถึงวันสุดท้าย สวัสดีครับ